ก็เนี่ยพอหมดแล้วเราก็ออกห้องได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเช็ค อี พี ดูนะ นี่ นี่ครับทุกคน โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับ กังฟูคนเดิมนะครับ ก็วันนี้ครับผมใส่ชุดแบบนักรบไทยมาเลยใช่ไหมเอาจริงไม่ได้อยากใส่ชุดนี้นะครับ แต่ว่าค่าชื่อเสียงมันบวกเยอะก็เลยต้องใส่มานะครับ โอเค วันนี้มาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการปั๊มยศเกม XSHOT นะครับ โดยถูกกฎเกมแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือของบวก อี พี นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดของผมให้ดูก่อนนะ แป๊บหนึ่งตัวกูอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นี่ ก็ของที่ผมใส่ก็จะเป็น อ่า หน้ากากนะครับ บวก อี พี นะครับ หน้ากากเฟีย นะครับ แล้วก็หัวบวก อี พี เสื้อบวก อี พี สามสิบ นะครับ กางเกงบวกอีกสามนะครับ อันนี้บวกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อ่ะ ถุงมือบวกยี่สิบ ปีกนี้บวกร้อยนะครับ แล้วก็การ์ดออนไลน์เวลสองนะครับ อืม แล้วก็อะไรวะ แค่นี้แหละมั้ง อันนี้บวกไหม อันนี้ไม่ได้บวก โอเค วี พี บวกอีกห้าสิบนะครับ แล้วก็อันนี้บวกอีกยี่สิบ ก็น่าจะแค่นี้ละมั้ง แล้วก็สัตว์เลี้ยงบวกอีกห้าสิบนะครับ โอเค พอเราใส่ของบวก อี พี เสร็จแล้วนะครับ เราก็มายืนออนในบ้านนี้นะครับ ในบ้านที่เขาจัดปาร์ตี้นะครับ ถามว่าดูยังไงว่าเขาจัดปาร์ตี้หรือไม่จัดนะครับ ก็เนี่ยเราก็มาดูตรงนี้ครับ โต๊ะเนี่ย สังเกตจากโต๊ะนี้เลยนะครับ ก็ได้มีโต๊ะนี้แปลว่าบ้านเขาจัดปาร์ตี้อยู่นะครับ ก็สามารถเช็คได้นะว่าเหลือกี่นาทีก็คลิกที่โต๊ะเลยนะครับ นี่นะครับ เหลือหกนาทีนะครับ ก็โอเคเราก็ยืนออนปล่อยตัวทิ้งไว้นะครับ อ่า ระหว่างนี้เราก็จะไปดู YouTube หรือว่าทำอะไรรอก็ได้นะครับ แนะนำว่าให้นั่งดูคลิปช่องผมแล้วกันครับ จะได้เพลินๆนะครับ หรือดู YouTube ก็ได้ แล้วแต่คุณคนอ่ะ ไปทำอาบน้ำกินข้าวอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ มายืนออนทิ้งไว้เนี่ยประมาณ เนี่ย เดี๋ยวหกนาทีต่อมาเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่า อี พี ผมได้เท่าไหร่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวตัดไปหกนาทีเลยนะครับ โอเค เชิญโอเค ตอนนี้งานเลี้ยงก็เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู อี พี กันนะครับ ว่าผมจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาทัวร์ยืนออนยืนวิ่งวนแถวนี้แล้วกัน ว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราวิ่งไปไกลกว่านี้เราจะได้ อี พี หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาทัวร์แล้วกันนะครับว่าบ้านเป็นยังไงนะครับ เนี่ยก็เป็นประมาณนี้เดินรอบๆแบบ เนี่ยนะครับ เราจะนั่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของบ้านนั่นเองนะครับ เดินวนไปวนมานะครับ รอเวลา รอเวลาครับทุกคนนะครับ ก็เนี่ยครับ รอเวลา โอเค ก็เนี่ยพอหมดแล้วเราก็ ออกห้องได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเช็ค อี พี ดูนะ นี่ นี่ครับทุกคน คือเวลเก้าสิบเอ็ดเลยนะครับ นี่นะ คือหลอดนี้ก็เกือบจะเต็มด้วยนะครับ คือผมจะบอกเลยนะว่าว่ามันได้ อี พี เยอะมากนะครับ ได้แบบได้มาสองล้านอะยืนแป๊บเดียวอะยืนแบบยืนงงๆแป๊บเดียวแม่งได้ อี พี แล้วว่ะทุกคน ก็อย่าลืมนะครับ วิธีนี้ก็ลองไปทำดูนะครับ ผมก็ได้มาเยอะมากนะครับ เป็นการปั๊มยศที่ถูกกฎเกมแน่นอนนะ ผมการันตีว่าถูกกฎเกมแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่โดนแบนแน่นอนนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ